เดี๋ยวมาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นแหย่แหย่มดแดงครับพี่น้องครับ นั่นละเราเห็นแล้วแล้วว่า นั่นละนั่นละเพิ่นแหย่แล้ว
โอ้ยห้างห้างน้อยๆนึง ว่ามี
บ่มีบ่ พุ่นเด้ห้างใหญ่ๆพุ่นเด้ทั้งเทิงพุ่นแหม มันมีอยู่ทั้งเทิง สูงสุดนั่นอยู่หม่องหันนั่นนั่น
โอ้พูดเหรอ
เออนั่นละลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถึงเหรอ
ถึง อ่าลองเบิ่ง เออนั่นละนั่นละมองหันละ เออนั่นละนั่นละแม่นแม่นแม่น
โอ้ใครเว้ยอาจารย์ใครใครใคร
อืมนั่นละนะวู้ยไข่ขาวเลยตัวนั้น ไข่หลายเลยตัวนั้น เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับวิธีการแหย่ไข่มดแดงของชาวบ้านเพิ่น มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ไข่มันหลายบ่ นี่ละเอาไปต้มใส่ปลาข้อใหญ่บัดนี้ ไข่มดแดงนี่ละต้มใส่ปลาข้อใหญ่บัดนี้
เย็นนี่เอาถังน้ำมาแม่
อ่าต้องใส่ถังน้ำเพิ่นว่า อ่านี่ละมึงนี่ละครับคนแหย่ไข่มดแดงครับ
นี่บ่แย่เป็นบ่มดแดงนั่นน่ะ
อ่าถังน้ำมาแล้วว่ะเนี่ยเอา ถังน้ำก็เตรียมความพร้อมแล้วครับนี่นะมาเบิ่งกันบัดเนี่ยเอา ว่าเป็นจังไดสิได้บ่ อ่าลงมาแล้วลงมาแล้ว
แต่ไว้ยัง
เบิดละมั้ง แตกมาแล้วลงมา
อ่า ลงมาดู
ลงมาเลย
เอาไปจากข้างพุทธ
ครับครับครับ
อ่ามาเอาน้ำมาใส่น้ำใส่น้ำมึงเป็นจังไดเดี๋ยวเบิ่งก่อนได้หลายบ่
นี่วะ
มีบ่ มีอยู่มีอยู่ห้างหนึงก็ได้หลายอยู่ดอกนั่นเอาเทใส่ทีละ
โอ้อันมา
ถือว่าได้หลายอยู่เด้นี่เนาะ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
เออ แล้วไม่หาข้างกันมา อันนี้แก่ๆมัน
เอาชุกชุกเลยบ่ดีวะ
ลงมาอีก
นี่มันบ่
เออมาหาละ
ไว้ห้างมันห่างนะมึงคือ
ห่างแล้ววะ
ห่างแล้ว
ห่างแล้วมีแล้วมี
อันนี้เขาให้นี่เนาะ
อืมนั่นละนั่นละ
มือก็ห่างใหญ่เนาะมือมันบ่
ต้อง
นี่มันวะ
อ่ะ มันมีสองอ่ะเอาทีเดียวสองอันเลย
มีใครบ้างล่ะ
อย่าพาว มันพัดลงอย่าพอแง่ อย่ามันเฮีย อุ้ยเล่นหนักเลยวะ
อู้ยังไหนเลย
อืม
ยังไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้ไข่หลายไข่หลายตัวนี้
เคาะเคาะนี่เคาะ
เอาเคาะเคาะเออ
มันล้นเลยวะ มันล้นเลยวะ
ได้อยู่
เอาเอาลงมาเบิ่งมาเนี่ย
เอาไปหลายห้างเลย
เออห้างนี้
หัวมันเหรอ
เอาห้างเอาห้างนี่ครับ
เอาลงมาเบิ่งกัน
อย่าห้างแตกวะเหรอ
นี่บ่
ว้าย
ได้บ่
นี่เหรอ
เออใหญ่
โอ้ได้อยู่หั่งโอ้ยถือว่าได้อยู่มีไข่
ใครไปอีก
เอาเทลงทีล่ะ เอาเทลงมันบ่กัดดอก
ลบตะกร้าอ่ะ
เออนั่นละนั่นละ
โอ้ถือว่าได้อยู่เลยนี่
ถือว่าได้ได้เนี่ยมีไข่เลยนะ โอ้
โอ้จะพูดเลย
อ่ะนี่แหละครับไข่มดแดง
ใครเยอะ